ก่อนหน้านี้นะคะก็มีอดีตรองผู้ว่าจังหวัดกันดาลเนี่ยเป็นผู้หญิงเขาออกมาพูดเรื่องของกองกำลังกัมพูชาเนี่ยมีการใช้พลเรือนมาอยู่แนวหน้าแล้วทหารไปอยู่แนวหลังช่างแตกต่างกับฝั่งไทยเหลือเกินก็ทำให้ล่าสุดนะคะรัฐบาลกัมพูชามีการส่งหนังสือเรียกตัวเธอไปชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะ
អ្វីដែលខ្ញុំទទួលបានចុងក្រោយនេះគឺមន្ទីរព័ត៌មានខេត្តបាត់ដំបងបានចេញព័ត៌មានបដិសេធថាខ្ញុំផ្សាយព័ត៌មានក្លែងក្លាយហើយខ្ញុំលើផុសហ្នឹងគេបោះត្រាហ្នឹងគឺខ្ញុំផ្សាយថាល្ងាចមិញផ្ទុះរាលដាលដល់សំពៅលូនខេត្តបាត់ដំបងហើយផុសហ្នឹងខ្ញុំផុសក្រោយក្រសួងទៀតក្រសួងការពារជាតិបានផ្សាយនេះបងប្អូនផ្សាយកាលពីម្សិលមិញក្រសួងបានបញ្ជាក់ថាមានការបាញ់ប្រហារនេះរាលដាលនៅយុទ្ធភូមិភាគទីប្រាំនេះខ្ញុំអានចុះមកក្រោមគឺនៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យនិងស្រុកសំពៅលូនខេត្តបាត់ដំបង។
เนี่ยเธอก็บอกว่าทำไมอ่ะ มันไม่เป็นธรรมกับเธอนะเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เธอก็เอามาจากกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานั่นแหละ
อ๋อ อืมก็ มีอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงกัมพูชาเหมือนกันเหมือนออกมาตัดพ้อว่าทำไมทหารกัมพูชาคอยหลบอยู่หลังประชาชน
อยู่แนวหน้าปกป้องประชาชน
แทนที่จะไปเป็นรั้วป้องกันภัยให้ประชาชนเหมือนทหารไทยทำให้หลายคนก็กังวลใจแทนว่า
ของเขาเนาะ ผิดจาก ทหารกัมพูชาบ้านหนูเอง
เดี๋ยวเธอคนนี้จะถูกรัฐบาลเรียกตัวไปปรับทัศนคติเหมือนคนอื่นๆที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ
หลบอยู่หลังประชาชนให้ประชาชนปกป้องทหาร ทหารไทย อยู่แนวหน้าปกป้องประชาชน ของเขาเนาะ ผิดจากทหารกัมพูชาบ้านหนูเอง หลบอยู่หลังประชาชนให้ประชาชนปกป้องทหาร
เนี่ยก็ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ไทยนะแต่ว่าเขาจะพูดสื่อสารไปถึงคนที่อยู่ทางฝั่งกัมพูชาเพราะเธอเป็นคนกัมพูชา
พูดไทย
ก็เรามักจะได้ข่าวว่าตัวทหารกัมพูชาเองก็มักจะใช้ลักษณะของพลเรือนเนี่ยเป็นโล่มนุษย์อยู่เสมอมักจะไปตั้งฐานที่ยิงอยู่ตามวัดอยู่ตาม ชุมชน อยู่ตามเทือกสวนไร่นาของประชาชนถูกไหม
ค่ะ
แล้วพอมันเกิดเหตุขึ้นมาก็ฟ้องฟ้องฟ้องว่าเนี่ยเราไปยิงพลเรือน
อืม
แต่เราก็บอกแล้วว่าเราโจมตีเป้าหมายทางการทหารแต่ในเมื่อทหารของเขาเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปอยู่กลางคนแล้วจะทำยังไงได้
ค่ะส่วนคลิปต่อไปทหารกัมพูชาบินโดรนพลีชีพเหนือท้องฟ้าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งของกัมพูชาปรากฏว่าโดรนพลีชีพที่จะบินมาโจมตีฝั่งไทยน่ะกลับตกใส่บ้านเรือนของชาวกัมพูชาซะเอง
เอา
ก็ทำให้ชาวบ้านเขาตกใจหนีกระเจิงเลยทีเดียวค่ะทางการกัมพูชายังบอกอีกนะคะว่าขอให้ชาวบ้านระวังหากเห็นโดรนบินอยู่ให้หาที่หลบภัยด้วย อันนี้แหละค่ะตั้งใจจะมาโจมตีฝั่งไทยแต่ปรากฏว่ามันตกในพื้นที่ของตัวเองซะงั้นน่ะ
คนก็บอก กำเวร
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ